สวัสดีครับ วันนี้เพลงพิณจะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกอเอ๋ย
ไอ้
กอเอ๋ย
เออไอ้ใจใหญ่
อะไรอันนี้อะไรกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ เอา หนูไม่ค่อยสบายค่ะอันนี้อะไรนี่ เดี๋ยว
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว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 ท่องเดี๋ยวเดี๋ยวท่องท่องท่องอันนี้ก่อนเดี๋ยวท่องอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะพ่อพาดูก่อนเอาอันนี้กอไก่ ขอ
ป๊าป๊าดูจำ
ขอไข่ ฮะ ได้ระบาดนี้อันนี้
ป๊า ดูด้านหน่อย
อยู่ได้
ป๊าป๊าบัน
ฮะ
ป๊าป๊าดูด้านหน่อย
หนูยังดูไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดเปิดเสียงให้ฟังฟังไหม
เออ
ฟังแล้ว
เออ
ฟังเสียงเอาแล้ว
เออ
จึงตะโกนขึ้นไปหาฝูงลิง
อ่า
นี่เจ้าลิงดูฉัน
ด้านหน่อย
ไอ้ช้างน้อย
สิฉันก็เป็นลิงเหมือนกันมาเล่นกันหน่อยสิ
อยากเบิ่งช้างน้อยพี่น้องแต่ว่า น้องน้องยังดูไม่ได้นะครับ
ฝูงลิงหยุดนิ่งไปสักพักและมองลูกช้างตัวน้อย
ว่าน้องยังไม่ถึงสองขวบ
จากนั้นพวกเขาก็ลงมาจาก
เอออี
ตอนนี้น้องแปดหนึ่ง
ต้นไม้และมาล้อมรอบ
อี
ขวบขวบหนึ่งขวบแปดเดือน
ลูกช้างเอาไว้ ลิงตัวหนึ่งกระโดดขึ้นหลังเขาอีกตัวดึงหูอีกตัวห้อยโหนงวง
เฮ็ดยังมานี่เอ้า เด้อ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 อ๋อ
และตัวสุดท้ายปาลูกมะพร้าวใส่หัวเขา
อ๋ออ๋อ
ลูกช้างถึงกับทำอะไรไม่ถูก และเขาก็ไม่สามารถ
ดูด้านหน่อย
นี่ไงพ่อให้ดูอยู่นี่ไงช้าง
หนีไปด้วยการกระโดดไปยังกิ่งไม้อื่นแบบลิงได้พวกเขาทำให้ลูกช้างเจ็บจริงๆ
ช้างน้อยนี่ไงช้าง อันนี้ไหมช้างไหมนี่
และเขาก็เล่นกับ
ด้านหน่อย
อันนี้ช้างน้อยใช่ไหมนี่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ใช่เอาไม่จังไหนสัตว์บาดนี่ นั่นสิพ่อเฮ็ดจังไหนสัตว์อันนี้ล่ะ
ด้านหน่อย
ช้างน้อย เอาช้างมาเปิดเสียงเอาเปิดเสียงฟังเอา
พวกลิงไม่ได้ในที่สุดเขาก็สามารถกันพวกมันออกไปได้ด้วยการใช้งวงของตัวเอง
เออ อะอืม
อย่างขนมอ่ะกินกินกิน
และรีบวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด ลูกช้างเริ่มเดินลึกขึ้นเข้าไปในป่า
โอ้
คราวนี้เขาเห็นกระรอกอยู่บนต้นไม้ เจ้ากระรอกเด็ดลูกเกาลัดออกจากกิ่งไม้และกลับไปยังโพรงของตนเอง
จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน
เออ
จุ๊บไหนเนี่ย
ช่างเป็นสัตว์ที่น่ารักอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเขาตัวเล็ก เขาจึงสามารถเข้าออกที่ไหนก็ได้ใช่แล้ว
เอาเอาเอา
ฉันจะเป็นกระรอก
ลูกช้างพยายามปีนขึ้นต้นไม้ และแน่นอนว่ามันก็ล้มเหลวอีกครั้ง
ตกปลาพี่บินตกปลาพี่บินจะตกปลาแล้วนะคร
เขาจึงแหย่งวังของเขาเข้าไปในโพรง
บ
เจ้ากระรอกผู้น่าสงสารตกใจกลัวสุดขีด
เอา
และรีบกระโดดออกมาแทบไม่ทัน
พี่บินตกปลา ได้ไหมหมานบ่
คราวนี้ลูกช้างพยายามยัดหัวของตนเข้าไปในโพรง แต่หัวเขากลับติดอยู่ข้างใน
เดี๋ยวนี้
กว่าจะเอาหัวออกมาได้นั้นช่างยากลำบากเหลือเกิน
เอา
ฉันไม่เหมาะจะเป็นกระรอก ต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปิดเสียงของพี่น้องเราจะไปจากไหน
ดูด้านหน่อย
เอาฟังช้างน้อยแต่ฟังฟังฟังเอาเนาะเอา
มันเล็กเกินไป
เฮ้
ฟังเอา เอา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 
ตอนนี้ลูกช้างก็อยู่ห่างจากบ้านเกินไปแล้ว
เอาตกปลาตกปลาโอ้ติดแล้วโอ้มาได้มาได้เอาปล่อยปล่อยปล่อยนะ
เดินต่อไปอีกไม่มาก เขาก็ไปเจอนกแก้วผู้สวยงาม
ปล่อยปล่อยปล่อยเอามือปล่อย
นกแก้วบินจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปสู่อีกต้น
นี่เอา
ลูกช้างเพลิดเพลินกับการมองมาก
ตกปลา
เขาจึงเข้าไปใกล้
ว้า
ฉันอยากเป็นนกแก้วเหมือนกันช่วยสอนให้ฉันบินหน่อยได้ไหม
ว ทรงผมหนูคือเท่เลย
แน่นอนอยู่แล้ว
พวกเขาขึ้นไปยังหน้าผาสูงชันข้างๆทะเลสาบพร้อมกัน